ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบสอง ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในด้านการงาน และพยายามที่จะทำให้ออกมาเป็นรูปธรรม แต่วันนี้คุณจำเป็นต้องมีคนคอยช่วยเหลือ ช่วยคิด จึงจะสำเร็จ มีเกณฑ์ได้พบหุ้นส่วนที่ถูกใจ การเงิน คนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ในวันนี้ จะได้รับรายได้ที่ดีกว่าธุรกิจเดิมที่เคยทำ คนที่เล่นหุ้น บางทีก็ต้องตัดใจจากหุ้นตัวที่ขาดทุนมานาน แล้วเริ่มต้นกับหุ้นตัวใหม่ที่มีอนาคตมากกว่า ส่วนมากแล้ว วันนี้คุณพร้อมที่จะมองหาช่องทางรายได้ใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม และคุณจะพบช่องทางนั้น ความรักและครอบครัว คู่รักที่กำลังเกิดปัญหาที่แก้ไม่ตก มีเกณฑ์ที่จะต้องแยกกันอยู่ เรื่องราวความรักของคุณจะทำให้เกิดความเจ็บช้ำใจมากกว่าความสุข ระมัดระวังสุขภาพของคุณหรือคนในครอบครัวที่เกี่ยวกับหัวใจ ปอด และหลอดลม ควรป้องกันให้ดี ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าไปเป็นมือที่สามได้ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้อาจต้องเหนื่อยหน่อยกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในงาน อาจจะมีการออกกฎระเบียบใหม่ๆในองค์กรที่ยากแก่การปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ดีกว่าการถูกโยกย้ายหรือต้องเปลี่ยนงาน ค้าขายทั่วไป คุณต้องเท่าทันสถานการณ์ จะทำให้งานก้าวหน้าไม่หยุดนิ่ง ส่วนคนรับจ้างทั่วไป วันนี้ต้องเพิ่มความอดทนขึ้นอีก การเงิน คุณไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ก็จะสามารถทำเงินได้ ความสามารถในการหารายได้ดีมาก ลื่นไหล ทั้งอย่างฉลาดในการหลบหลีก พูดจาปราศัยให้ได้รับความเมตตา หากมีเจ้าหนี้ก็จะผ่อนผันได้ หากมีลูกหนี้ก็สามารถตามทวงหนี้ได้สำเร็จ แต่อยากให้คุณรู้จักในการเก็บรักษาเงินไว้ด้วยนะคะ เพราะวันนี้คุณจะค่อนข้างฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัว ความรักและครอบครัว คนโสดหากอยากจะได้ใจใคร วันนี้ต้องใจกล้า อย่าเอาแต่มองมองแล้วขวยเขินให้เสียเวลา หากไม่เริ่มก็เท่ากับไม่มีโอกาสที่จะสมหวัง คนมีครอบครัวแล้ว วันนี้มีความสุขดี มีความคิดฝันร่วมกัน อยากท่องเที่ยวมีความสุขร่วมกัน เพียงแต่ก็ยังได้แต่คิดเท่านั้น ยังต้องรอเวลาไปอีกหน่อย สีมงคล สีเขียว เสริมอำนาจ ความน่าเกรงขาม และความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่ทำอยู่จะมีการขยับขยายออกไปอีก งานที่เกี่ยวกับการติดต่อเจรจา มีความสำเร็จดี คุณจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่ต่างเพศ การเงิน คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับปัญหาเรื่องการเงิน มักจะต้องวิตกกังวล หมุนเงินอย่างยากลำบาก เจ้าหนี้ก็ทวงถามเร่งรัดให้คุณเครียด วันนี้ไม่เหมาะกับการทำสัญญา หรือให้ใครกู้ยืม และงดการเล่นพนันทุกชนิด ความรักและครอบครัว คนมีคู่แล้วอาจจะไปถูกใจหรือได้สานสัมพันธ์กับคนอื่นอีกได้ เพราะวันนี้คุณมีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาสนใจไม่ว่าจะชายหรือหญิง คนที่วางแผนอนาคตไว้จะได้ทำตามแผนได้แต่งงาน ส่วนคนโสดก็จะมีเสน่ห์อาจได้พบคนที่น่าสนใจในระหว่างการทำงาน สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจเข้มแข็ง เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ เช่น แพทย์ ศิลปิน นักแสดง จะโดดเด่น พรสวรรค์และความสามารถของคุณจะทำให้คุณโด่งดัง แถมยังมีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ วันนี้คุณมีเสน่ห์ ทำให้การดำเนินงานต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่น การเงิน คุณวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ และสามารถทำเงินจากความชาญฉลาดของคุณได้เป็นทวีคูณ งานติดต่อวิ่งเต้นจะทำเงินให้คุณได้ดี อาจมีโชคทางการเงินแบบฟลุกๆเข้ามาอีกด้วย ความรักและครอบครัว สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้คือเรื่องอุบัติเหตุหรือความเจ็บป่วยที่จะเกิดกับคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณ ให้ดูแลสุขภาพและป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คู่รักที่ทะเลาะกันอยู่ มีเกณฑ์ต้องจบความสัมพันธ์ลงอย่างเด็ดขาดได้ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน มีเกณฑ์ได้งานใหม่ ได้รับข่าวดีเรื่องงาน สำหรับคนที่สมัครงานไว้ ได้รับความช่วยเหลือทางการงานเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่ บางคนจะได้เปิดกิจการใหม่ หรือได้ทำงานพิเศษเพิ่มจากงานประจำที่ทำอยู่ หากทำเรื่องขอเลื่อนขั้น ก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ การเงิน ระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน จะทำให้คุณต้องเสียเงิน โดยเฉพาะอุบัติเหตุในการสัญจรเดินทาง อย่าเสี่ยงโชค หรือใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะจะหาเงินได้ยาก และเกิดความขัดสนขึ้นได้ ความรักและครอบครัว ความรักระหองระแหง คุณเอาแต่ใจ และมักจะเอาเรื่องเอาราวกับคนรักจนเกินเหตุ ขอให้ลดความเอาแต่ใจลงบ้างนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่หากคุณไม่ตระหนักถึงปัญหานี้จะถูกทิ้งอย่างไม่รู้ตัวได้ คนโสด วันนี้คุณมีเกณฑ์ถูกหลอก ให้พิจารณาคนที่เข้ามาให้ดี สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คนรักของคุณมีส่วนสำคัญในด้านการงาน เป็นกำลังใจและช่วยเหลือการงานของคุณได้เป็นอย่างดี วันนี้อาจได้มีการร่วมเดินทางไปกับคนรักหรือเพื่อนที่รู้ใจ การทำงานราบรื่นปลอดภัยดี แต่ให้ระวังเรื่องความอ่อนไหวง่ายที่จะส่งผลกระทบกับงานที่ทำ การเงิน คุณจะทำเงินได้มากและง่าย เงินส่วนใหญ่มาจากการทำธุรกิจครอบครัว ธุรกิจกงสี มีเกณฑ์ได้รับมรดกเป็นเงินจำนวนมาก หรือกิจการของครอบครัว วันนี้โชคทางการเงินของคุณจะมาจากทุกทาง ความรักและครอบครัว คนที่คบกันมาเริ่มจริงจัง อยากจะสร้างครอบครัว สร้างอนาคตร่วมกัน คู่ที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อการงานหรือการท่องเที่ยว ส่วนคนโสด วันนี้คุณมีเสน่ห์ที่ความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่น สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน อาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆตามที่ตั้งใจไว้ ความกระตือรือร้นของคุณจะมีมากขึ้น มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การติดต่อ ใช้ connection หรือการเดินทาง จะก้าวหน้าและโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน วันนี้ต้องระวังการถูกโกง ถูกหลอกให้เสียทรัพย์ การเงินค่อนข้างฝืด บริหารเงินอย่างยากลำบาก บางคนจะเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ในเรื่องเศรษฐกิจ เงินทองที่ขาดมือ ให้ระวังอย่าคิดมาก เพราะความคิดชั่ววูบ จะสร้างความเสียหายให้กับชีวิต และทรัพย์สินของตนเองได้ง่าย ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะต้องรอคอยคนรักหรือความหวังบางอย่างในชีวิตรัก ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้สมดังหวัง ต้องรอไปก่อน ต้องทำใจไว้ แล้วคุณจึงจะรับมือสถานการณ์แย่ๆได้ดี คนที่แอบรักใครอยู่ วันนี้อาจต้องผิดหวังชนิดคาดไม่ถึง อย่าเพิ่งให้ใจใครไปหมดนะคะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้คุณอาจตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องงาน เช่น ตัดสินใจออกจากงานเดิมเพื่อไปเริ่มงานใหม่ หรือตัดสินใจยุติบทบาทบางอย่างของคุณลง เพื่อปรับสมดุลให้กับชีวิต อาจจะมีการเดินทางในเรื่องงานที่จะมีผลกับอนาคตความก้าวหน้าของคุณเอง ซึ่งการตัดสินใจที่รอบคอบเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ การเงิน คุณใช้จ่ายแบบตามใจตัวเอง เพราะวันนี้คุณหาเงินได้มากและง่าย แต่การใช้เงินของคุณก็มีเหตุผลและจริงจังเสมอ บางครั้งคุณก็ใช้เงินเพื่อให้ดูเหมือนอยู่เหนือผู้อื่น ความรักและครอบครัว รักๆเล่นๆ เหมือนคุณไม่จริงจังกับความรักมากนักในวันนี้ แต่ก็ยังถือว่ามีเสน่ห์มาก จึงมักจะยิ่งทำให้คุณมั่นใจในตนเองมากขึ้น จนถึงมากเกินไป ส่วนคนมีครอบครัว สบายๆ ไม่ค่อยกดดันกัน มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกันอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ